กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการเปิดโครงการ โดยนาวาโทหญิงบุษยมาศแท่งนิล หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลอุบัติเหตุและฉุกเฉิน กล่าวเปิดโครงการโดยนาวาเอกหญิงอรัญญาเชยดี รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และยังได้รับความร่วมมือจากพยาบาลชำนาญการประจำห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลวัดยางมาร่วมสอนผู้เข้าร่วมการอบรมในวันนี้ด้วย ในภาคเช้าบรรยายโดยนาวาโทนรสิทธิ์อุปริพุทธางกูลแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉิน กลุ่มงานเวชศาสตร์ฉุกเฉิน หัวข้อการบรรยายเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร 1669 ทำความรู้จัก EMS โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และการประสานงานระหว่างนอกโรงพยาบาลและในโรงพยาบาล ภาวะฉุกเฉินต่างๆ การป้องกันและการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ส่งรถพยาบาลไปถึงที่เกิดเหตุได้เร็วมากเท่านั้น
นาวาตรีหญิงศิรประภาสุขวิวัฒนพร หัวหน้าแผนกเวชศาสตร์กู้ชีพ บรรยายในหัวข้อ ให้ความรู้การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานในผู้ใหญ่ และการใช้ AED
หลังจากนั้นเครื่องพอเครื่องAED มา
I can see him breathing again.
สีผิวเริ่มเปลี่ยนนะคะ จากหน้าม่วงๆนะคะ หน้าเป็นสีม่วง
เรือโทหญิงบรรณสอนอมาตย์กันครูบัน พันจ่าเอกกรวินพรหมรักษ์ครูกร สาธิตการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานในผู้ใหญ่และการใช้ AED สาธิตการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนเข้าช่วยเหลือเมื่อพบคนหมดสติ การประเมินเมื่อพบคนหมดสติ การร้องขอความช่วยเหลือ การปั๊มหัวใจ และการใช้ AED อย่างถูกวิธี
เราจะไม่วางเครื่อง AED มาเกะกะบริเวณพื้นที่ที่เราจะทำการช่วยชีวิตนะคะ
สองสามสี่ห้า ให้ฟันน้ำมันหรือไหล่ทั้งสองข้าง AED มาด้วย
ให้ผู้เข้าร่วมการอบรมฝึกปฏิบัติการทำ CPR และการใช้ AED เมื่อพบคนหมดสติ และไม่มีชีพจร ฐานที่ 1 การบาดเจ็บจากการจมน้ำและสิ่งแปลกปลอมอุดกั้น ให้ความรู้การช่วยเหลือคนจมน้ำอย่างถูกวิธี โดยใช้หลักร้อง ตะโกน โยน ยื่น ให้ความรู้และสาธิตวิธีการช่วยชีวิต เมื่อพบสิ่งแปลกปลอมอุดกั้น ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่
หาก่อน1 2 3 4 5อ่ะอันเนี้ย
ฐานที่ 2 ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหอบหืด โรคถุงลมโป่งพอง การดูแลเบื้องต้นในผู้ป่วยที่มีอาการหอบเหนื่อย การใช้ยาพ่นฉุกเฉินอย่างถูกวิธี การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในผู้ป่วยที่ถูกงูกัด ถูกแมงกระพรุน ถูกกัดต่อยจากแมลงมีพิษต่างๆ ฐานที่ 3 ให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในการห้ามเลือด การดามกระดูกในลักษณะต่างๆ การช่วยเหลือผู้ถูกไฟดูดณจุดเกิดเหตุ
ต่อยังไงอ่ะ คุณหมอ การปฐมพยาบาลเราจะใช้อุปกรณ์อะไร
นั่งด้วยกันก็ได้นั่งด้วยกันก็ได้
แล้วเรามีกระดาษทิชชู่
ฐานที่ 4 ให้ความรู้เกี่ยวกับอาการของโรคหัวใจขาดเลือด อาการของโรคเส้นเลือดในสมองตีบ แตก การปฐมพยาบาลเบื้องต้นในผู้ป่วยที่สงสัยมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ และให้ความรู้เกี่ยวกับอาการของโรคน้ำลีบ